โฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะย้อนถามหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ไม่ร่วมประชุมกกตเมื่อวานนี้ว่าเป็นการรับคำสั่งนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือไม่พร้อมกันนี้เรียกร้องให้กกตนั้นเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติดำเนินการจัดการเลือกตั้งตามกรอบของเวลาค่ะ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเชิญพรรคการเมืองร่วมประชุมเมื่อวานนี้โดยถือว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าต้องเดินหน้าเลือกตั้งแต่ยังเห็นต่างกันในเรื่องของกรอบเวลา โดยพรรคการเมืองเห็นตรงกันให้จัดการเลือกตั้งตามกรอบ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ขณะที่กกตให้มีการเลือกตั้งในกรอบเวลา เก้าสิบ วัน คือ ยี่สิบ กรกฎาคม ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยเห็นว่าการตั้งกรอบเวลาของกกตนั้นช้าเกินไป เนื่องจากการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีทำให้การพัฒนาประเทศชาติล่าช้า จึงขอให้กกตเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวม และดำเนินการเลือกตั้งตามกรอบเวลา
ขอเรียกร้องกกตให้มีการพิจารณา โดยเฉพาะให้มีการเร่งกรอบเวลาที่เร็วขึ้นและก็น่าจะอยู่ในกรอบที่พรรคการเมือง เสียงส่วนใหญ่เขาต้องการให้อยู่ในกรอบ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน อันนี้ผมเชื่อว่า ถ้ากกตเร่งดำเนินการ และมีการหารือรัฐบาลโดยเร่ง การออกพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมในการจัดการเลือกตั้งใหม่เร็วกว่าเดิมสัก สองสาม อาทิตย์ อันนี้ผมเชื่อว่ากกตได้รับการ ชื่นชมจากประชาชน รวมถึง ทุกพรรคการเมืองรวมถึงทั้งนานาชาติด้วยนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยเราต้องหาทางออกโดยเฉพาะการแก้ปัญหาความขัดแย้ง วันนี้เพื่อไทยเชื่อว่าทางออกของประเทศก็คือการเลือกตั้ง การฟังเสียงประชาชน
ทั้งนี้การที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมประชุมกับกกตและพรรคการเมืองโดยอ้างว่าไม่ปลอดภัยเพราะอาจมีคนรอบทำร้ายนั้นเป็นการจินตนาการที่เกินเหตุทั้งที่กลุ่มที่มาขัดขัดขวางก็คือพวกเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์และการไม่ร่วมประชุมของนายอภิสิทธิ์เป็นคำสั่งโดยตรงจากนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏใช่หรือไม่
ขอเรียกร้องกกตให้มีการพิจารณา โดยเฉพาะให้มีการเร่งกรอบเวลาที่เร็วขึ้นและก็น่าจะอยู่ในกรอบที่พรรคการเมือง เสียงส่วนใหญ่เขาต้องการให้อยู่ในกรอบ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน อันนี้ผมเชื่อว่า ถ้ากกตเร่งดำเนินการ และมีการหารือรัฐบาลโดยเร่ง การออกพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมในการจัดการเลือกตั้งใหม่เร็วกว่าเดิมสัก สองสาม อาทิตย์ อันนี้ผมเชื่อว่ากกตได้รับการ ชื่นชมจากประชาชน รวมถึง ทุกพรรคการเมืองรวมถึงทั้งนานาชาติด้วยนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยเราต้องหาทางออกโดยเฉพาะการแก้ปัญหาความขัดแย้ง วันนี้เพื่อไทยเชื่อว่าทางออกของประเทศก็คือการเลือกตั้ง การฟังเสียงประชาชน
ส่วนกรณีการยื่นขอพยานเพิ่มเติมของนายกรัฐมนตรีในประเด็นโครงการจำนำข้าวนั้น ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยเห็นว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ไม่ควรตัดพยานที่ขอเป็นอย่างยิ่ง โดยต้องตรวจสอบและพิจารณาให้ครอบคลุม เนื่องจากพยานที่นายกรัฐมนตรีร้องขอนั้น มีข้อมูลหักล้างการอ้างของนางสาวสุภาปิยจิตติ ปลัดกระทรวงการคลัง ซึ่งปปช.ไม่ควรอ้างว่าการขอพยานเพิ่ม จะเป็นการเสียเวลาและล่าช้า เนื่องจากต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา